สวัสดีครับผมมาในช่วงเปิดกล่องกีตาร์นะครับ วันนี้ก็เช่นเดิมครับกับเจ้าปังตอเมื่อกี้ถ่ายไปเบ็ดหมดนะครับ <laughs> ขอโทษครับยืมปังตอคุณแม่มาทำไกลนะครับแต่ละตินไม่รอช้าครับวันนี้ เพราะว่าการแกะแต่ละครั้งนะครับ มันเสียเวลามาเลยครับ มาถึงแล้วนะครับ ผมเจ้าตัวนี้นะครับ มาจากน้องชายจากจังหวัดชุมพรนะครับ นี่เลยครับผม มาดูกันว่าเป็นตัวไหนนะครับ ตัวนี้สวยอีกแล้วครับ ตามที่ได้มานะตินก็มาน้องเขาแถมกระเป๋ามานะครับ แล้วก็ส่งมาในลักษณะนี้เลยนะครับ จากจังหวัดชุมพรนะครับผม โอเค จังหวัดบ้านเกิดนาตินเลย <laughs> นี่นะครับผมก็มาแล้วครับอู้ว้าวว้าว นี่ครับ เป็นเจ้า JV นะครับ JV Custom นะครับ ว้าว มาในลักษณะคอเผาครับผม ตัวนี้ก็ ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังไม่มีฝาปิดเพลทมานะครับ สีก็ยังถือว่าคมชัดสวยงามเลยนะครับ สีเป็น metallic นะครับ blue ตัวนี้เป็นคอเผานะครับ fret ก็ยังโอเค ไม่มีสายมานะครับ น้องเขาถอดสาย กันคอ นั่นมานะครับ ตัวนี้นักตินให้ตีเป็น 90% เลยนะครับ สวยครับ สวยแล้วเดี๋ยวมาใส่สายแล้วก็นักตินจะรีวิวเสียงให้ฟังนะครับ ด้านหลังก็จะได้ bridge แบบสไตล์ modern นะครับ และส่วนตัวนี้ก็ ยังคมชัดอยู่นะครับผมมือหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทเลยนะครับนักตินจับมาจำหน่ายจ่ายแจกกันต่อนะครับผม สวยครับตัวนี้โอเคเลยนะครับ เป็นกีตาร์ JV Custom นะครับ ยังไงเดี๋ยวฝากพี่เพื่อนน้องทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับและตินจะมานำเสนอต่อไปนะครับสำหรับพี่เพื่อนน้องท่านใดที่สนใจกีตาร์ไม่ว่าจะเป็นตู้ M Effect เบสกลองคีย์บอร์ดนะฮะเกี่ยวกับอุปกรณ์ประเภทดนตรีนะครับ ลองติดต่อมาฮะไม่จำเป็นต้องซื้อกับน้าตินนะครับ แต่สามารถให้คำแนะนำได้นะครับ และที่สำคัญช่วยคัดกรองนะครับ ช่วยคัดกรองมิจฉาชีพในตลาดออนไลน์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีเงินใช้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ จากลากันไปก่อน สวัสดีครับ